โอ้ยกูเมื่อยดิ
อะไรวะ ไอ้เหี้ยกูจะล่วงหน้าไปเห็นพอดีเลย
ดังปั่นปั่นไปตึกนู้นไปอ๋ออ๋อ
<laughs> มาตึกไหน
นั่นน่ะตึกตึกที่พี่ mark อะไปไปบวกเลยปั่นไปบวกไงปั่นปั่นเลย
ไปแกล้งแกล้งบ้าอะไรเงี้ย
เออแกงว่า <laughs> อีเทเทนจำ จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ เออเอ้ยมีหยองหยองละ กูตาย มีคนตายอ่ะ
เอ้า ใครทำอะไรกู
ขยันยกจริงๆล้อเนี่ย เออโอ้ย ขากู
ตามมาตามมาตามมา
มีจริงมีจริงมีจริงน้อง
เออมาดิ
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันยิงมันยิงเรา
ปืนลั่น
อ๋อ โอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยขับยากอะไม่เอาแล้ว
พี่เห็นมันลงจริงนะเว้ยอันนี้ไม่ได้ติงนังเลย
แต่ไม่เห็นตัวว่ะ
มันกลัวเสียงจักรยานดังหรือเปล่า
ท่อโคตรลั่น หนูเบิ้ลใส่แม่งไปที หนีเลย
วะ
อยู่บนตึกนี่แหละแต่จำไม่ได้ว่าตรงไหน
เออว่ะ แต่ไม่มีกระเป๋า <laughs> ขายอะไร ปวดท้องว่ะ
อันนั้นก็ยิงจังเลยไอ้เหี้ย
เออมันยิงมันมีใครให้ยิงนักหนาตรงนั้นนะ
เอออ๋อมันยิงเรามันยิงเรา
เอาไม่เอาเอา
เออ
mark หน่อยดิ mark หน่อยดิมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ รู้แค่ว่าอยู่ฝั่งโน้นอะ
เสียงยิงมันมันไม่ได้มาจากแบบว่าจากในเมืองแล้วนี่
อ๋อใช่ใช่ใช่เนี่ยมันอยู่โน่นโน่นโน่น mark ฟ้า mark ฟ้า mark ฟ้ามีตัว mark ฟ้ามีตัวกำลังวิ่งมาทางเรา กำลังวิ่งมาทางเรา ดังหน้าดังหน้าดัง mark ฟ้าพี่มันกำลังวิ่งมาใกล้เลยใกล้เลย เลี้ยวแล้ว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  สองคนสองคนสองคนหลังหลังต้นไม้เห็นปะ หกสิบหกสิบ ทิศทิศหกสิบ สวย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ สวยสวยจัดน็อต กูเอาไม่เองอีเหี้ยเนี่ย ปล่อยเลยตายวงกูระเบิดวงไปที เดี๋ยวก็ตาย
ยังไม่เก็บของเหรอ
เก็บอ่ะกูกลัวตัวไกลยิงกูอ่ะ
เก็บไปเดี๋ยวกูครบ
ชุดแม่งอย่างแดงเลยมึงจะไปแอบยังไงพ้นมาผ่านยิง
อ๋อ
จากไหนวะ
เสียงจากมือไอ้เนี่ยน่ะ
เมือง จากตึกอ่ะ
เออใช่จากตึกตึก
ถูกต้อง
น่าจะยัดกันเองวะ
หรือยิงเราหรือยิงใคร
มีคนขี่รถมา
ใช่
เห็นอะไรละแอบกันไหม
จากไหนจากไหน
นู่นนู่น
กำลังขึ้นกำลังขึ้นไปที่ชุบ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บนเขาบนเขาบนเขา มันขับรถคว่ำ
ไปไปเอามันดังดังขอไปหน่อยติดดังติดดัง
โอ้ ยิงดิกูยิ่งเจอแต่อะไรวะเนี่ย
กูโดนไหมเนี่ยอย่ายิงกูเด้อ
เข้ามาในข้างใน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 หน่อยไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เอารถให้อ่าสวยสวยยิงกูไม่ทันไอ้เพิ่งเห็นกูดิโอ้ยโอ้ยไอสัตว์
ทำไมมันยิงพี่ได้วะมันอยู่มุมไหนวะ
น่าจะคูณแปดอะไกลจัดเลยแต่มันยิงโดนอะ
ขี่รถชิดขี่รถชิดเรา
กูกูกู
ของนี่นี่มา
พี่ออกไงวะเนี่ยพี่การ์ดออกไม่ได้มันเนี่ยมุมเนี่ย
ได้ปะ
ใช่ไหม เอ้ยหนูแรกว่ะ
วนวนไปรับน้อง
เออเออ
วนไปรับน้องหน้าประตู
ออกไม่ได้
เฮ้ยกูเห็นไอ้ดังแต่ที่ เฮ้ย
ประตูท้ายไงเนี่ยข้างๆนี่
เฮ้
ดังดังดัง
ย
ฮะ
นี่นี่ที่พี่มาวิ่งมาตรงพี่มาไปไปไปประตูหลังก็ได้ประตูหลังก็ได้ดังออกประตูหลังแล้ว
อะไรพี่ ไปหนึ่งหนู เออหนูค้างหนูค้าง โอ้ย ไปแล้ว
กลับไปเล่นนู่นเลย เสาเสาไปเล่นเสา
ไปกูไปแล้วกูกู
บนเขา เฮ้ยรถรถออกจากเมืองนี่นี่มาร์กูมาร์คเหลือง สามตัวชาร์จบ้านฟ้า แจมไหมแจมไหมแจมไหม
ไม่ ไม่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้กูต้องยิงขึ้นหลังคากระสุนถึงลง
ใช่
เฮ้ยมีรถชาร์จอีกคันนึง
ปล่อยไป
เดี๋ยวก็ตีกัน
ปล่อยไปเถอะมันรู้แล้วมันรู้แล้วแล้วอยู่ตรงเนี้ยปล่อยไปเถอะ
เฮ้ย airdrop ดีกว่ามั้งนี่ดู airdrop ดีกว่ามั้งนี่
เฮ้ยบนหัวบนหัวบนหัวฮัลโหลบนหัวเรา
mark เหลือง
ดังบนหัวดัง คนเดียวคนเดียวคนเดียว เห็นปะเห็นเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นั่งกดนั่งกดนั่ง อยู่ไหนอยู่ไหน mark หน่อย
บนหัว
นี่นี่ หุ้ย โดนตัวอื่นวะ ตัวไหนไม่รู้วะ
กูไม่มี smoke นะครับปา
อุ้ยเสียงแม่งไกลจัดเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
smoke
เออเออ
ดู replay ตอนไป
เชี่ยแม่งคมมากน็อตหมวกกูแตกนะ
ขึ้นรถแล้วไปเลยเก็บไอ้นั่นในดังอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะชุบทันไหมทันอยู่ถ้าจะชุบแต่ถ้าชุบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ต้องชุบต้องชุบคนน้อยไม่ไม่ไหว
ใครยิงมึงกัด มึงโดนหลายมุมแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนที่เล่นแล้ว
ที่เดิมอ่ะที่เดิมที่เดิมยิงกู
มันหลายมุมเกินเพื่อน
ที่เดิมอ่ะ
ขึ้นรถไปที่อื่นเลยขึ้นรถไปที่อื่นเชี่ยมุมนี้ไม่ได้แล้ว เราโดนหลายที่แล้วเนี่ย
ลืมเก็บยาน้ำป่ะ
เอามาแล้วใช่ป่ะแท็กไอ้ดัง
เออเออเออ
ไปไปเดี๋ยวกูขับเองขึ้นมา
ไปเสาไปเสาไปเสา ถ้าบวกบวกเลยบวกเลย
ขอปั๊มยา mark หน่อย mark เสาหน่อย
แต่ตีเราไง
มีนะเว้ยตรงเสาอ่ะ
มีก็มี บวกก็ต้องบวก
มี smoke วะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมาเป็นหาดกระสุนเลยอะไรวะเนี่ย
น็อกตัวน็อกตัวหนึ่ง
สวย
ซ้ำได้
พี่การมีการน็อกแล้ว
ได้ปืนละ เป็นไงคูณสี่จ่อๆ ไปเรียกเพื่อนมึงมา
อยู่ไหนวะเนี่ย
ต้องทรมานอย่างถึงที่สุด ต้องให้มันตาย อย่างสาคร โอเค
แย่ในจุดนี้วะ
เอาไปกิน โอเคโดนแฟดกูแล้วกูต่อยต่อย ไง What the fuck? เฮ้ยน้องจักรยานสองคันเอาไง
<laughs>
<laughs>
รออะไรแล้ว
เออ
ตาของพี่อีกแล้วไอ้น้อง
เออได้เวลาของเรา
ไปฟอร์แมทมาแล้วเจ้า มึงอยู่ไหนกูจะฆ่าเฮ้ย กูจะฆ่ามึง <laughs> กระดิ่งแห่งยมทูตมาแล้ว ไอ้สัสนี่ไงอุ้ย อ้าว อืม มึงอยู่ไหน <laughs> มันยิงใคร
ไม่เป็นไร พี่มี อาร์ พี จี น้อง
เป็นเลิกงามยามดี ที่ได้เก็บสแต็ก เอ เค ไหนวะ ก็ตามมาเอาบาซ้ายก่อน มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วเล็งแต่ข้างหน้าประมาทพวกกูเกินไปแล้ว
จริง พูดอีกก็ถูกอีก
แต่ว่ามันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ เห็นละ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  บ้านข้างหน้าเลยบ้านข้างหน้าเฮ้ยซ้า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 ยเข้าซ้ายเข้าหลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพงพัด
แล้วมันอยู่ไหนอะ
น่าจะโลน่าจะโลซ้ายซ้ายมือดังเลย
เสียงคนฉีดยาเนี่ยเมื่อกี้
ใช่ป่ะ
โอ้ยจะมาวิ่งขวางทำไม จะมาวิ่งขวางทำไม
เก๋ ใส่ซึก
เออเออเดี๋ยว
กูนึกว่าตีมันมาเมื่อกี้แม่งเอ้ย ยิงกูซะงั้น ชุบกูสิ น้อง โอ้ย มา เอาแล้วแล้ว มาดิไอ้สัตว์ เปิดประตูมา เฮียถ้ามึงไม่กลัวมึงเปิดประตูมา เอาดิ มึงตายนะแต่กูบอกก่อนมึงตายนะ โอ้ข่วยเอ้ย ไอ้ลูกซอง เอื้อเอื้อเอื้อเหี้ยแกงเซรามูนไอ้สัส